โอเคเอาแค่นี้พอเห็นไหม โอเคเอาเตรียมตัวดีมากอ่ะเตรียมตัว ยกไม้ไว้ โอเคอ่ะเตรียมตัวยกไม้ไว้ โอเค ให้ลงโต๊ะอ่ะโอเคยกไม้ขึ้นมา เตรียมตัว เตรียมตัว ยกไม้ขึ้นมา โอเคเตรียมตัว ไม้อ่ะพร้อม พร้อม เตรียมตัวยกไม้ไว้เตรียมตัวตี เตรียมตัวตี อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอลูกลงแล้วเด้งก่อนแล้วก็ตีอ่ะเตรียมตัว 18พร้อมเลย ดันไปดันดันเร็วๆดันอีกออกแรงอีก19 20ออกแรงไป ออกแรง21ออกแรง22ออกแรง23 23ดีครับ คว่ำไม้ด้วยโดนแล้วคว่ำ24 25ตีไปเร็วๆ26ดี นี่ขยันมากเลย27 28ไปไปดัน9 29 30เอาอีกเร็วจะครบ100แล้ว31 32คว่ำ โดนแล้วคว่ำ คว่ำไม้ด้วยโดนแล้วคว่ำ34อย่าลืมคว่ำด้วยครับโดนแล้วคว่ำ โดนแล้วคว่ำนะโดนแล้วคว่ำปึ๊บคว่ำเห็นไหมโดนแล้วคว่ำ ครูปล่อยแล้วนะโดนแล้วคว่ำปึ๊บ38ถูกโดนแล้วคว่ำ39โดนแล้วคว่ำ40 10ลูก คว่ำ1 2คว่ำคว่ำคว่ำ2 3 3จับไม้แน่นๆ4 5 6เก่งมากครับ7 8ดีมาก